สวัสดีค่ะ ดูนะคะรถเดินทางของทีมงานยูทูบเบอร์นะคะนี่
ดีครับสวัสดีครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งนะคะว่าสนุกไหมคะ ทั้งอีหยังเป็นอย่างเต็มยะเลยค่ะเบิ่ง แต่เราก็มาเด้ออันนี้เป็นรถหวานเย็นนะคะ รถที่ไม่มีแอร์นะคะ คือรถหวานเย็นค่ะ แต่มาเป็นอย่างเนาะ เราไม่ได้ถือสาการนั่งรถนะคะ ต้องการมาด้วยใจค่ะ มาทำงานนะคะ วันนี้ก็จะมาซื้อของนะคะ ซื้อของซื้ออย่างไรเหรอ ซื้อขนมข้าวต้มฝากเด็กน้อยนะมีอยู่ปะ โอ้มีอยู่ค่ะ พอดีจะมาซื้อของเอาไปแจกเด็กน้อยค่ะ ตามหมู่บ้านต่างๆ ไม่ก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะนี่
อ่า
มาซื้อร้านนี้เลยค่ะ
ขายของนะ
ร้านขายของฝั่งสปกลาวค่ะ แขวงคำม่วนนะคะ
สบายด
บ้านช่องเพิ่นก็ติดกับภูเขานะภูเขาหินนะคะ
ี
สวยงามเด้อค่ะอันนั้นจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะ
จะ มาซื้อขนม
ซื้อขนมฝากเด็กน้อยก่อน เอาไปแจกก่อนค่ะ เอาแบบใด จัดมาเลยเด้อ
เนี่ย
เอาแบบนี้
อันนี้บอก
มันก็ได้หลายคน
จ้าเอาเลย
อ๋อ อ่า
อ่าจัดจัดไปเลยนะ
นี่เลยนะ ครับ
วางไว้นี่นะ
เลย
วางไว้นี่นะคะ
อ่า
วันนี้ก็คืออยากให้เด็กๆได้กินทุกๆท่านนะคะทุกๆคนเด้อค่ะ เด้อ อ่าก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยเนาะ
อืม
เด็กน้อยได้กินเขาก็ดีใจแล้ว อันนี้สาวยูมันมีเยอะ เอาเลยค่ะเลือกเลือกเลย อันนี้คือจุดประสงค์ มาดามเมืองโพนะคะ
เรามามาครั้งนี้
ที่อยากให้เด็กๆได้กินเนาะค่ะ
แบ่งปัน
ที่เขา
ประสบการณ์มาแจกขนมมา
เขาไม่ค่อยมีกินคือบ้านเฮาค่ะ แถวสปกลาวนี่ อ่าก็ขอเป็นส่วนหนึ่งแบ่งปันน้ำใจให้น้องๆนะคะ ฝั่งลาวเนาะ
ขนมยัง มีหา
ขนมสมัยแต่ก่อน
มีอะไร
เออ
อยากกินแต่โดซุกินดีเออโดซุโดซุ
มีอะไร
ข้าวนม
คอยบจักเด้อคอยยิบอย่างเดียว
บัง
บอก
ทีมงานเราก็มีโอวันนี้มีโกโกไลท์ปีเตอร์มาปีเตอร์ชาแนล
นะคะ
สาวนุ
เปิดแฟลชนำมาสัน
แล้วก็ มาดามนะฮะ มีแต่ทีมงานคุณภาพ
ทีมงานยูทูบเบอร์อันนี้มาจากประเทศไทยเขาคือกันนี่
ใส่
นี่แหละอาเช่ชาเนี่ย
เออเอลซีเอลซีเอาเลย
เอาไปเลยค่ะ เอาเลยเลยอ่ารสมะพร้าวแซ่บนะ
อาซีเอ ลเอลซี
ใช่เอลเซ่
มีแล้ว
อ่ารสมะพร้าว จะแซ่บค่ะ
ตอนสมัยเอ้ยยังเฮียนเป็นแต่ยังหัว
อืม
โอเคนะ
แล้วเพลงเอ้ยดีนี่แหละว่าแบบ อีแล้วจะเฮ็ดให้เฮาไว้เฮาขึ้นตลาดนี้
โอ้ดูน้ำตาลนี่
น้ำตาล
น้ำตาลก็
natural
มิตรผลนะ บ้านเฮาเนี่ยนี่
อ๋อ natural
แม่นแล้ว
cane sugar
ดูแป้งนัวนี่ขาย
แล้วก็เลยกินมัน
เพราะว่ากินกาแฟแล้วบ่
ดีที่สุดแล้วเนี่ยในลาวเนี่ย
ผงนัว
ไปกิน
แม่น
ผงนัวเนาะ
รับเส้น
แซ่บ
อืม
แทบทุกยี่ห้อขายดีหมดนะคะ
โอเคบอพอบอครบบอ
อ่า
นั่นไงฝั่งนั้นนะมี
เอา
ไปที่ไหนตัวใดอีก
อะไรนะลูกอม
เพิ่มอีกก็ได้ค่ะ
ตัวใดอีกพวกขนมแบบ
ประเภทน้ำเฮ้
อาจจะไปหลายที่เนาะ
วันที่โอ้
แบบขวดน้ำน้อยๆ
ผม
นั่น
มีแบบ
มีไหมล่ะ มีก็เอาได้ค่ะ
แบบเป็นแบบดีโดอะไรน้อยๆ
เออน้ำน้ำเนาะ
มี ที่ดูมี
มีเอาน้ำไปได้มั่ง
ค้าก็คุณไทย
น้ำอยู่ข้างนอก
เพราะน้ำมัน ดีโด
มีแต่ทีมยูทูบเบอร์นะคะ
น้ำหวานอยู่นี่น้ำหวานนะ
เสวย
เออ
โอ้
ฝั่งนี้
พื้นเพื่อนกับแบบสไลด์เนาะ เห็นหน้ามาดามบะ
นมน้อย
อันนี้เดมาดามเมืองโพเด้อค่ะเด้อ
จัด จัดไป
เฮ็ดคลิปบ่ค่อยได้เห็นหน้าให้เห็นหน้าเด้อ <laughs> อันนี้ค่ะซื้อขนมแจกเด็กๆค่ะเนาะ
แบบน้ำแบบ
อ่า เลือกเลย ประมาณนั้นเนาะ
อืม
ก็แจกไปเลยค่ะ พอกันบะเฮ็ดจังได คิดเงินเลยค่ะเนี่ยแม่นบ่ค่ะจ้า
เขาเขาเขาแจกอยู่บ้านโน้นแล้วก็ไปไปแจกบ้านนู้นเนาะ
จ้าได้ตรงใดก็ได้ บ้านปีเตอร์เด้
เออบ้านปีเตอร์ตอนแรง
เอาอยู่บ่
แล้วบ้านปีเตอร์ตอนแรกก็ได้
ออกมาแล้วก็
อันนึงก็ได้
ใช่ใช่
แม่นแม่นแม่น
อืม
เอาไปผู้ดีไปแจกอยู่บ่อน้ำสร้าง
เอาลูกอมด้วยเนาะ
ใช่ได้ได้
ถ้าเด็กไม่ได้กินเดี๋ยวเด็กกินก่อน
มา เนาะเออได้ได้ไปแจกเด็กน้อยค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวไม้
ไดนาไมต์
นี่พี่เอกนี่แบบนี้เพื่อนก็ทำนี่
เออ หนึ่งพันกีบ
อยากให้เด็กน้อยได้กินได้อยู่ค่ะ
อืม
เคี้ยวหนุกรัด
นี่แหละจุดประสงค์ของมาดามเมืองโพที่อยากมานะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชอบวิวทิวทัศน์ของประเทศลาวค่ะคือสวยงามนะคะ
เพิ่นสร้างกิโลบ่
บ่อะ
อ่านี่บ่เพิ่นสร้างกิโลบ่หรือจังได
บ่ บ่เพิ่นไปไว้แล้ว
ผมห้องไว้
อ๋อผมไม่ซื้อ
โอ้มีกรุ๊ปน้ำ
มี กรุ๊ปกรุ๊ปเท่เลยเนาะ
อืม กรุ๊ปแท้เหรอ ซื้อไปจากใบกันเนาะ
อันเท่าใดน่ะกรุ๊ปน่ะ
ไอ้ก้าว ปิดแฟลชให้อ้ายเพื่อนน่ะค่ะมัน
ใบ
เออแฟต
เปลืองแบตนะ
เออตัวนี้ตัวนี้คือไซส์ใหญ่กว่า
แฟตแฟตแฟต
บ่ได้มันต้องได้เอ่อกด
ตัวนั้น
บ่
หยุด
กรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปน้อย
มันต้องได้กดออก
อ๋อบ่
หัวใหญ่หัวเล็ก
เปิดเปิดรถ
นี่เด้อกรุ๊ปเด้อใครใครอยากได้แน่ๆเอฟมานะคะอยากได้เอฟมาเลยค่ะ
อ๋อ
บ่เพิ่นขายเป็น
ช่วงช่วงทำนาบอกว่าแบบใช้ใส่
เนาะ
ตัวนั้นก็ดำนาเกี่ยวข้าวนั่นแหละ
เกี่ยวข้าวดำนาเนาะ
โอ้อยากได้จะฝากไปฝาก
ใบเท่าใดเด้อสิซื้อไปฝากแม่บ่
เออคืออยู่
อันนี้เอามาจากเวียดเหรอ
อืม
จักว่ะ
ถ้าแบบทางคุณแบบ
ว่าอยู่ลาว
ก็เห็น
มันสิเอาหยังพวกซองขนมซองหยังเฮ็ด
หึพ่อบ่เหรอเดี๋ยวคิดตังค์ก่อน บ่พ่อจะเอาไหม
น่ะมันก็มีแหละแต่ว่าเฮาหาบ่เห็นนั่นล่ะ เอออันธรรมชาติอยู่เนาะ
ถ้าเรือไล่ก็เอาไหม
เอาของไป ครับนี่ทำบุญแบ่งปันแบบเพิ่นเว้าเพิ่นก็เฮ็ดตามสัญญา
เจ้า
สี่แสนแปดสิบ
ก็
ใช่ค่ะสัญญาค่ะจะกิน
สี่พัน
ขอบคุณมาดาม
เอ้ย
สี่แสน
นะครับ
สี่แสน
สี่แสนแปดสิบสี่พันรวมหมด แปดสิบสี่พันเจ้า
สี่แสนแปดสิบพันซะ
สี่แสน
สี่แสน
สี่แสนแปดสิบสี่พันรวมหมด
เป็นเงิน เป็นเงินบ้านห้อยเท่าไหร่เนาะ เยอะไร
หืม
เดี๋ยวบ่พอจะซื้อไหม
แบงค์แบงค์เขียวสองใบ
มาทำไม
แล้วก็
เอาเอาเพิ่มก็ได้ทางนั้นมันยังเหลือเยอะอยู่
เบิ่งก่อนนะเจ้าฮอดหลายอยู่บ่เงินเจ้า
นี่เหลือหลายอยู่นี่ของ
ขนม
จ่ายก่อน
มาดามมังปู
จ่ายก่อนก็ได้
จ่ายก่อนแล้วเอาอันนี้ขึ้น
ได้ก่อนเท่าไหร่เหรอ
มีห้าสิบ
รถก่อนแม่ปะ
สองแสน
แสน นี่
นี่แบงค์แสนนี่
เอาแบงค์แสนในจ่ายไปก่อนแล้วเราเอาของขึ้นรถก่อนถ้าจะซื้อใหม่ก็
เออแม่
สอง
แบ่งแสนค่ะทุกคน
สาม สี่สี่แสนเท่าไหร่
แบ่งเซียนสี่ใบ
สี่แสนแปดสิบสี่พันสี่แปดสี่
สี่แสนแปดเอาเอาไปห้าแสนเลย
เออโอ้แม่นแหละแล้วเราโทนมา
อ่ะ
ให้เพิ่นทอน
อ่ะมาดามจ่าย
เห็นอยี่บ่ในนั้นเห็นอยี่บ่ปีเตอร์
อืม เห็นเห็น เป็นไง
เห็นอยู่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ค่ะห้าแสนเนาะ
อืม
โอ้ห้าแสน
อัน เก็บอันนั้นก่อน
นี่นะครับ
ตอนนี้เก็บนี่ก่อนค่ะยังเหลือเยอะอยู่
เก็บไว้เก็บไว้ก่อน
ที่เพิ่น
ยังเหลือเยอะอยู่ยังไม่หมด
ซื้อขนมเลี้ยงเด็กน้อย
เมื่อวานก็ได้เงินมาสามสิบสิบเกือบยี่สิบล้านเนาะ
ยี่สิบล้าน
ไป
โอ้สี่แสนแปดสิบสี่เพื่อนให้มา
ฮะหก
ฮะ
เท่าไหร่นะ
แสนบอก
เออพ่อเพิ่นจะทอนอ่า
ของคอเล
เพิ่นจะทอนสิบกว่า
พอปะ
ยื่นให้เราเลย
สิบกว่าพัน
มือหนูบ่อยากอันนั้นเท่าไหร่
อืม
สิบหกพัน
อันนี้ก็สิรุดมืออยู่
เออจะทอนกลับสิบหกพัน
ปึ๊บไอ้ก้าวมีมองมัดอยู่วะ
บ่บ่มัดก็ได้นะเดี๋ยวสิถือขึ้นรถเดี๋ยวสิแกะเลย
บ่มั่งมัดก็ได้ค่ะ ยังไปซื้อไม่บ่เบิดแล้วจะซื้อไม่เลยจังใดเลยเอาเลยบ่ มันมันเต็มรถเนาะเดี๋ยวจะซื้อไม่เนาะ
อืม แม่น
เดี๋ยวก็จะซื้อใหม่ เงินแม่ค้าขนาดหลายค่ะ
โอ้ไม่ค่ามันเป็นกำไม่ค่าก็ได้
สุดยอดเลยแม่ค้านี่ มาขายของแถวนี้บ่จะได้หลายเนาะ
เอาเว้ยเออ
คุณได้เงินทอนนำได้ค่ะนี่เห็นบ่ เดี๋ยวเงินทอนนะขึ้นรถดีกว่าบ่
อือฮึ
ขอบคุณแม่ค้าหลายๆ
ครับ
อายก
ขอบคุณมาดามด้วยเด้อที่เป็นเจ้าภาพนะ
จ้า
ขอให้ช่อง
อุ้ยลืมคุก
ทะลุแสนทะลุแสนเออกรุ๊ปอันเท่าใดกรุ๊ปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
โอ้ตัวแม่
ตัวใหญ่เหรอตัวน้อยมาคุ้ม
ตัวใหญ่เท่าใด
ไอ้นี่สิบห้าตัวนี้สิบพัน
หัว
ตัวตัวในสิบห้ากับ
เออสิบห้าพัน
ห้า
สิบ
สิบห้าพัน
นี่ก็สิบพัน
นะ ซื้อคุกไปได้บัน
ซื้อกรุ๊ปซื้อกรุ๊ป
จะได้คุก
อืม
แต่เล็กน้อยเขาจะได้อิ่มค่ะโอ้มีตัวนี้
อ่ะ ทีมงานเขาผมถือกล้องให้มาดามด้วยนะครับก็ให้ทีมงาน
จ้าขอบคุณนะคะ
ขนขนมขึ้นรถก่อนนะครับ
เพราะมันบ่มีสายเนาะ
อัน
เอาเออเอา
อยากให้มันตัวเองมีที่
เขาบ่มีสายเออ
เออเอาน้ำลาบก็ได้เออใช่
นู่นน่ะโยนเข้าข้างหลัง
เออได้ค่ะ
เออโยนเออโยนไปข้างหลังเลยเออ
สองอันค่ะ
นี่ฮะ
พัน
รถนี้ก็
สามสิบ
ถึกทน ลุยทุกสถานการณ์
เพราะว่าฤดูไหน
หลังนู่นเลยตรงว่างๆเอออะไร
<laughs> แอร์จริงๆมันมีนะครับ แต่ว่ามันน้ำยาหมดก็เลยไม่ได้เติมนะมาก่อน เดี๋ยวเติมน้ำยาก็เอ็นเจี๊ยบนะลิ้นเป็นหิมะคือเก่าพี่น้อง รถค่อยนี่เอ็นเย็น บางทีเย็นจนแข็ง อ่ะทางนี้มาดามเพิ่นก็ซื้อกุ๊บ
ใช้เงินบ่เป็นดอกหังจกเรื่อยๆเบิดแล้วเฮาก็เมื่อบัดนี้
จกเรื่อยๆเนาะ <laughs> เบิดอย่าให้เมิดคักได้ได้บ่ได้เมื่อใด
โอ้บ่ได้เมื่อแล้วอยู่นี่แหละได้กรุ๊ปแล้วค่ะเนี่ย
เออสองอันเลยบ่
ได้นอนได้บ่
สองอันแหละจะเอาอยู่บ่
โอ้ บ่บ่
บ่เอาเนาะข้อยก็สิไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าข้อยอยู่พุ่นเด้
เออ
เออได้แล้วข้อยก็เมื่อตัว
สิบห้าพันก็ประมาณเท่าไหร่วะสาวปลาย
เออ
เจ้าไปก็อยู่เด้
สามสิบเนาะ ประมาณสาวปลายบาท
เอออยู่เด้นะ
อ่ะคัน
โอเคเนาะ
ซื้ออยู่นี่ก็ได้ทำงานอยู่นี่
ซื้อไป บ่หาเนี่ยไปต้อนแม่นะ
เออแม่นอยู่
หาเดี๋ยวให้แม่
อืม
แม่ก็ว่า โอ้สิให้เฮ็ดแต่เวียกบ่ซื้อคุ้มให้ว่า
<laughs>
ใส่ทั้งวันเลยใส่ไม่เวียก
เดี๋ยวว่าโอ้ยให้เฮ็ดเวียกบ่อีก
คลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้แล้วค่ะเด้อ
เดี๋ยวได้เลือกให้แม่ด้วย
ขออยู่ดีไม่แห้งค่ะ
งามดีกว่า
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ